มื้อนี้มาเบิ่งไก่อยู่ในคอกนะครับ เลี้ยงไก่ไว้ 80-90 ตัว พอได้กินไข่ เป็นไงลูก กุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกู นี่แหละครับ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ พอได้กินไข่ เหลือก็ขาย เหลือก็ขายครับพี่น้อง นี่แหละ ปริมาณ 90 ตัว 90 ตัว 90 ตัว เราดิน ช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 ก็สิมาเก็บไข่ครับ ตอนนี้มันมีสองรุ่น นี่คือรุ่นแม่สาวเอาลงมาใหม่ครับ 30 โต กำลังเริ่มออกไข่ ไข่กำลังงาม